สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจภาพรวมเอ่อสถานการณ์การลงทุนเศรษฐกิจไทยค่ะ จากข้อมูลสรุปณกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เราจะมาลองสกัดประเด็นสำคัญจากข้อมูลเหล่านี้กันนะครับ ทั้งความเคลื่อนไหวในตลาดหุ้น ค่าเงินบาท ทองคำอืม รวมถึงนโยบายภาครัฐ แล้วก็ข่าวใหญ่ในภาคธุรกิจด้วยครับ
ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมนะว่ามีอะไรน่าจับตาท่ามกลางสถานการณ์ที่แบบว่ามีทั้งบวกทั้งน่ากังวลปนๆกันไป
ใช่ครับผม
งั้นเริ่มกันที่ภาพรวมตลาดและการเงินก่อนเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าเสร็จปลายสัปดาห์ก่อนปิดบวกฟื้นตัวตามตลาดอื่นในภูมิภาค
ครับ ฟื้นตัวตามภูมิภาค แม้จะยังไม่มีปัจจัยบวกใหม่ๆ เข้ามาชัดเจนนักนะ
แต่ที่น่าสังเกตคือเอ่อนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิ อันนี้พอจะวิเคราะห์ได้ไหมคะว่าเกิดจากอะไร
ครับ เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ดัชนีก็ฟื้นตัวกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดได้อีกครั้ง ซึ่งเอ่อก็เป็นแนวต้านเชิงจิตวิทยาสำคัญนะ แล้วก็ระหว่างวันก็ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบเดือนด้วย หรืออาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเดิมพันกับการฟื้นตัวระยะยาวก็ได้ครับ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
อืม ก็ยังต้องจับตาปัจจัยภายนอกอยู่ดีเนาะ
ใช่ครับ ทั้งเรื่องเจรจาการค้าสหรัฐ เศรษฐกิจจีน พวกนี้มีผลต่อความเชื่อมั่นโดยรวมครับ
แล้วเรื่องราคาทองคำล่ะคะ เห็นว่าปรับขึ้นต่อเนื่องเลยตลอดสัปดาห์
ถูกต้องครับ ทองคำในประเทศนี่พุ่งเลย ทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองคำไปแล้ว
โอ้โห
ก็ได้รับแรงหนุนโดยตรงจากราคาทองคำในตลาดโลกแหละครับ ที่ปรับตัวสูงขึ้น คือท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ความเสี่ยงระหว่างประเทศต่างๆ เนี่ย ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็เลยน่าดึงดูดขึ้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งปัจจัยเรื่องทองคำนี่แหละครับ ที่ส่งผลเชื่อมโยงมาถึงค่าเงินบาทด้วย
อ๋อ เชื่อมกันอย่างนี้นี่เอง แล้วค่าเงินบาทเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าผันผวนแต่ก็แข็งค่าขึ้นช่วงปลายสัปดาห์
ใช่ครับ ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นจนเอ่อหลุดระดับ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐไป
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นผลพวงจากการปรับขึ้นของราคาทองคำโลกที่เราคุยกันตะกี้นี้แหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ประเด็นนี้ก็สร้างความกังวลให้ภาคเอกชนเหมือนกัน โดยเฉพาะกกรนะครับ
อ๋อ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชนใช่ไหมคะ เขากังวลเรื่องอะไรคะ
เขามองว่าการแข่งค่าที่รวดเร็วในขณะที่เศรษฐกิจไทยยังชะลอตัวอยู่เนี่ยอาจจะกระทบความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการได้ครับ
อืม จริงด้วยนะคะ
ก็เลยมีการเรียกร้องให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาดูแลเสถียรภาพค่าเงิน แล้วก็พิจารณาเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้วย เพื่อลดแรงกดดันตรงนี้ครับ
ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ค่าเงินแข็งจากข้างนอก แต่ข้างในยังอยากให้กระตุ้น ทีนี้หันมาดูฝั่งภาครัฐบ้าง มีมาตรการอะไรออกมาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ข้อมูลก็ระบุถึงความคืบหน้าของโครงการเติมเงินดิจิ t a ลวอลเล็ตหนึ่งหมื่น บาทนะครับ
อ๋อ ดิจิ t a ลวอลเล็ต
ใช่ครับ กำลังจะเข้าสู่เฟส สามสำหรับผู้ลงทะเบียนเดิมผ่านแอป ทางรัฐที่ยังไม่ได้รับเงินประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านคน
กลุ่มใหญ่เลยนะคะ
ครับ ก็ยังเน้นเงื่อนไขใช้จ่ายในประเทศเหมือนเดิม เพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก แล้วก็มีอีกเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน คือการขยายเกณฑ์และก็ระยะเวลาของโครงการแก้หนี้ คุณสู้เราช่วย ระยะที่ สอง ที่คอรมอเพิ่งเห็นชอบไป
การขยายเกณฑ์คุณสู้เราช่วยนี่น่าสนใจมากค่ะ เห็นว่าช่วยได้ครอบคลุมขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ ครอบคลุมขึ้นมากจริง ๆ จากข้อมูลคือลูกหนี้ที่ค้างชำระแค่ หนึ่ง วัน หรือเกิน หนึ่ง ปีก็เข้าร่วมได้แล้ว
อ๋อเหรอคะ ดีจัง
ครับ แล้วก็ยังเพิ่มประเภทหนี้ด้วย อย่างหนี้ไม่มีหลักประกันไม่เกิน สามหมื่น บาท ก็สามารถจ่ายคืนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อปิดบัญชีได้เลย
โอ้โห ช่วยได้เยอะมาก
คาดว่าจะช่วยลูกหนี้เพิ่มได้อีกราวๆ สอง ล้านบัญชีครับ มูลหนี้รวมๆก็กว่า สามแสนล้านบาท แล้วก็ขยายเวลาลงทะเบียนไปถึงสิ้นเดือนกันยายนปีนี้เลย
ค่ะ ก็ถือเป็นความพยายามช่วยรายย่อยกับ เอส เอ็ม อี ให้พอตั้งหลักได้เนาะ
ครับผม
ทีนี้เปลี่ยนมาดูฝั่งธุรกิจกันบ้างค่ะ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ กลับมีข่าวใหญ่เรื่องการลงทุนในอุตสาหกรรมโทรคมนาคม
ใช่ครับ เรื่องการประมูลคลื่นความถี่ที่ เอ ไอ เอส กับ True ชนะประมูลคลื่นสำคัญ หลายย่านความถี่ที่เคยเช่าจาก เอ็น ที หรือบมจโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ทำให้ทั้งสองค่ายได้สิทธิ์ถือครองคลื่นโดยตรงเลย จุดนี้สำคัญมากเพราะจะช่วยลดภาระต้นทุนค่าเช่าคลื่นรายปีลงไปได้แบบว่ามหาศาลเลย
ลดได้เยอะขนาดไหนคะ
จากเดิมที่จ่ายปีละหลายพันล้าน อาจจะเหลือแค่พันล้านบาทต้นๆเองครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็มีเงินไปลงทุนอย่างอื่นเพิ่มได้เยอะเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ก็จะเพิ่มขีดความสามารถในการนำเงินไปลงทุนพัฒนาเครือข่าย ห้าจี หรือพวกเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่าง เอ ไอ หรือ ไอ โอ ที ได้มากขึ้นครับ
น่าจะส่งผลดีต่อผู้บริโภคในระยะยาวนะคะ
แล้วมีข่าวความเคลื่อนไหวอื่นในภาคธุรกิจที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีอีกข่าวใหญ่มาจากฝั่งท่องเที่ยวโรงแรมครับ กลุ่ม Minor International หรือ Mint
อ๋อ Mint
ครับ
เขาประกาศแผนเติบโตครั้งใหญ่เลย ตั้งเป้าเปิดแบรนด์โรงแรมใหม่อีก สี่ แบรนด์ แล้วก็จะขยายพอร์ตโรงแรมจากปัจจุบันมีราวๆ ห้าร้อยหกสิบ แห่ง เป็น แปดร้อยห้าสิบ แห่งทั่วโลกภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
โอ้อีก สาม ปีเพิ่มเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ สะท้อนความเชื่อมั่นที่ค่อนข้างสูงนะ ต่อการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ค่ะ
นอกจากนี้ด้านการกำกับดูแลทางกลตก็ยังคงทำงานเข้มข้นนะครับ มีการติดตามกรณีของ เจ เค เอ็น เรื่องการแก้ไขงบการเงิน แล้วก็มีการลงโทษอดีตผู้บริหาร จี ไอ เอฟ ที ด้วย เพื่อรักษาความโปร่งใส ความเชื่อมั่นในตลาดทุนครับ
ค่ะ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันวันนี้ แม้เศรษฐกิจไทยโดยรวมจะยังดูเอ่อเปราะบาง แล้วก็ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกพอสมควร แต่ก็พอเห็นสัญญาณบวกอยู่บ้างเนอะ
ครับ ทั้งการฟื้นตัวของตลาดหุ้น การกลับมาซื้อของต่างชาติ มาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐ ที่ดูจะตรงจุดมากขึ้น แล้วก็การลงทุนใหญ่ ๆ ของภาคเอกชนที่มองไปข้างหน้า
ใช่ค่ะ
แต่ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้นะครับ คือเราเห็นภาพที่มันดูเหมือนจะขัดแย้งกันอยู่นิดๆ
ยังไงคะ
คือมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัว แต่ค่าเงินบาทกลับแข็งค่าขึ้น ซึ่งเอ่อส่วนหนึ่งก็มาจากปัจจัยภายนอกอย่างทองคำก็จริง แต่ขณะเดียวกันบริษัทใหญ่ ๆ ก็กล้าตัดสินใจลงทุนครั้งใหญ่ ทั้งในโครงสร้างพื้นฐานโทรคม ทั้งขยายธุรกิจโรงแรมระยะยาว
อ๋อค่ะค่ะ
สัญญาณเหล่านี้มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับสมดุลระหว่างความเชื่อมั่น ในศักยภาพระยะยาว กับความเสี่ยงระยะสั้นที่มันยังคงมีอยู่ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่อยู่ในใจนักลงทุนหลาย ๆ คนตอนนี้เลยครับ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดจริง ๆ ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ยินดีครับ